สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่
The Sri Sisters
The Sri Sisters
ตัวเด็ดที่ออกงานแล้วกัน
แดงไม่งั้นไม่มีแรง
จริง
<laughs> อุ้ยหมดแล้ว
ลุคนี้อะถ้าทาแบบเร็วๆจะเป็น everyday แบบน้องวันยอง
จึงใช่ไหม อ่า น้องวันยอง
น้องวันยอง
และหายากมากต้องสั่งจาก
นูดเดียวกันอะ
จริงเหรอ สีชื่ออะไรอ่ะ
อเมริกาสีนี้ไม่มีใน Sephora สี
ปิดทั้งปากแล้วก็เป็นนูดที่แบบเหมาะกับแบบเอเชียบางวันนี้นะคะเราจะมาบอก
อืม
favorite lipstick ของเรานะคะ แบบ สองพันยี่สิบสอง favorite ที่ must have นะคะ เริ่มเลยนะคะ lipstick favorite ของพวกเรานะคะ ก็บอกก่อนเลยว่าเราสามคนถ้าเห็นเนี่ยก็คือรู้เลยว่าคนละเฉดคนละสไตล์เลย พี่ปังชอบสีประมาณไหน
พี่ปลางนะคะใช้ลิปทุกอย่างออร์แกนิก
อ่าเป็นสายแบบ
อื ม
แล้วก็เป็นสายใส
สีเบาๆ tint ๆใช่ไหม
ใช่ชอบ tint
ส่วนของพลอยก็คือสายฝอแน่นอนหยิบนูด
อ่าอ่ะของพี่พิมก็จะเป็นแบบแบรนด์เกาหลีแบรนด์ไทย
ตึบตึบ
อ
อยู่นี้ก็มีหรือแบรนด์
ืม
tint
อินเตอร์มีแบบทินทินนะคะ
พี่พิมพ์ก็จะเน้น tint แบบปากต้องแดงไม่งั้นไม่มีแรง
นะ
จริง
everyday ที่แบบหยิบเยอะที่สุดเลยละกันของแต่ละคน
Everyday ของพี่ปลางตัวนี้เลยค่ะ Merit ของอเมริกา
อ่ะสีดูดีนะ
ใช่สี Marrakesh นะคะทุก Lip in Oil
อ่ะ swatch โอ้ยบางมาก
<laughs> หมดแล้วเรียบร้อย
บางมากอ่ะมันเป็นแบบ
โดนน้องสาวบ่นแล้วเรียบร้อยบางมาก
เป็นเหมือน
ๆเออเพราะมันเป็น
บาง
แบบ makeup no makeup อ่ะ
lip in oil
ใช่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 
ถ้าอย่างนี้พลอยคือทาไปฟิตเนสนะคะ ของพลอยนะคะสายฝอสี nude Tomford นะคะ
อุ้ยหมดแล้ว
ไว้นิดนึงเป็นแบบว่ายังมีน้องอยู่ แต่ก็คือไม่กล้าใช้น้องแล้ว
สะพานเอานิ้วก้อยนิ้วก้อยขด
คือมันดีมากเพราะว่าช่างแต่งหน้าแบบทาให้แล้วก็คือไปหาซื้อคือได้มาจากแบบ Shopee ซึ่งมันไม่มีแล้วใครมีก็บอกได้นะคะ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าชอบเนื้อชอบเนื้อชอบเนื้อครีม
ช่วยบอกหน่อยใครมีขาย
ชอบเนื้อครีมที่แบบทาแล้วมันแบบปิดทั้งปากแล้วก็เป็นนูดที่แบบเหมาะกับแบบเอเชียบางแบรนด์เมืองนอกอ่ะมันเข้มไปมันไม่ใช่
อืม
อ๋อ
นูดแล้วมันเป็นน้ำตาล หรือมันชอบอมม่วงเคยสังเกตว่าแบบ
อ่ะเออเออ
ม่วงแล้วหน้าเราเทาอ่ะเพราะเรา base เหลืองไง
อ่ะจริงเพราะมันเหลืองมันจะดึงความเหลืองของเราออกมา
เออ ใช่ก็คืออันเนี้ยเป็นนูดที่แบบสวย มันจะแบบ
ไม่
อันนี้เป็นสวอชนะคะ
อมพีชนิดนึงอ่ะ
เออ
มันจะไม่ส้มและชมพูเกินไป
โอเคของพี่พิมพ์นะคะอ่ะเป็นตัวเป๊กโกแต่จริงๆมันคือของ Tony Moly เป็นเหมือนแบบเป็นน้ำน้ำบนผิวเลย อันนี้ก็จะเป็นสีอันที่เป็นโทนชมพูชมพูทาทับด้วยตัวนี้นะคะเป็นของ
อะไรอ่ะ
Ever Pink
อุ๊ย
อืม
นี่เป็นของคน
อันเนี้ย
พี่ปังให้พี่ปังซื้อ
ไทยนี
ใช่ อัน่นี้พี่ปังให้มา
ให้ พี่มูลี่ทำแล้วก็
Regina George สีเนี้ย
พี่ชอบมาก
เฮ้ยเชื่อชอบชื่ออ่ะ
คือสวยมาก เป็นกากเพชร
ดีมาก
วิงวิงลุคนี้ถ้าทาแบบเร็วๆ
มี
จึงใช่ไหม
จะเป็น everyday แบบน้องวันยอง
อ่า น้องวันยอง
น้องวันยอง
พี่บางเรียงจากใสๆไปเข้มที่สุดในชีวิตแล้วกันคืออิปซ่าตัวนี้คือฮอลโลแกรมเห็นใสๆสีฟ้าอย่างเงี้ยแต่ทาแล้วอ่ะจะเป็นสีชมพ
ชมพูเออูแต่พิมพ์สังเกตว่าแบรนด์ญี่ปุ่นอะชอบทำเป็นแบบ
ลูกเล่นเหรอ
ฮอลโลแกรมเป็นแบบม่วงไปชมพู
ใช่
อื
ขีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือฟ้าไปชมพู
มโอเค
เออ
ชอบอะไร
อมฟ้า
อืม
ออยๆเหมือนกันแล้วเราเอาอันเนี้ยผสมกับทุกอย่างได้
อ่าใช่
อ่า
อืมตัวเด็ดที่ออกงานแล้วกันลิปออกงานนี้คือ Clé de Peau อันนี้ชอบมากเหมือนแป้งเลยอะอธิบายไม่ถูก
ญี่ปุ่นอีกแล้ว
หนึ่ง
Your lips but better นะคะ
Cream Crush วิธีของเอ่อคุณนายญี่ปุ่นนะเขาก็จะใช้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
พี่ปังจะเป็นนูดอมแบบชมพูนิด
แต่งหน้าแน่นไง
อืมมากแล้วก็ทาแก้มได้ด้วยนะ
นึง
อ่า
เออสุดท้ายสุดสำหรับลิปออกงาน
ลิปออกงานแคทลิปออกงาน
อันนี้เลย Pat McGrath
ว่าแต่มันชมพูมาก
เออนี่ไงเป็นเป็นชมเป็น
มันชมพู
อ่ะ
นูดแบบชมพูนูดชมพู
พี่มาชอบชมพูเอออันนี้คือแค่แตะๆเลยนะคือและหายากมากต้องสั่งจาก
นูดเดียวกันน่ะ
จริงเหรอสีชื่ออะไรอ่ะ
อเมริกาสีนี้ไม่มีใน Sephora สี Christie ศูนย์สี่แปด
โอเคไปต่อลิปออกงานของพลอยจริงๆพลอยก็แต่งประมาณนี้แหละเช้ายันเย็นแต่ว่า
อืม
ถ้าแบบพลอยออกงานพลอยรู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะน้อยไปเราก็เพิ่มสีแบบข้างในนิดนึงอันนี้ก็คือของ
อืม
Vatanika นะคะสี As You Wish
เอ้ยพี่เคยพี่เคยใช้ตาม
คือมัน
เฮ้ยสีนี้ก็สวย
พลอยดีมากโอ้ยตายแล้ว
มันเน่านิดนึงแล้วมันหักแล้วอ่ะ
หนู พลอย
ก็คือใช้จริง
ทุกอันก็คือใช้จริงเว้ย
อันนี้จะเข้มดังนั้นพลอยจะทาแค่
เออ อ๋อหนูหนูชอบเข้มเข้ม
ไม่จะทาแค่ข้างในเอาไม่เห็นนะ
ไม่ค่ะข้างในเป็นแบบ ombre
อืม
แล้วก็คือชอบที่เขาอะมี gloss ในตัวแล้วคือ gloss เขามันแบบ มันเป็น glitter แบบ ใหญ่ดีอะมีอะไรแบบเยอะขึ้นมาอีกด้วยการเติม gloss ก็คือชอบอันนี้
โอเคของพี่พิมพ์นะคะนันทนาการจากคุณอภินรานะคะ
เออเป็นสีที่คนขาวชมพูใช้แล้วสวยมาก
คือ สีเนี้ยมันชมพูมากมันชมพูนมแบบ
ใช้ตามปาร์คมินยองค่ะไปซื้อ
พลาดพลาดก็พังเหมือนกันเพราะมันเป็นชมพูแบบชมพู
เออมันเป็นชมพูที่ตะโกนอะ
ชมพูที่เบสเป็นฟ้ามันทำให้แบบ
อื
อ่
ม
อันตรายอันตรายนิดเพราะฉะนั้นน่ะเราอะต้องทาแบบ
าอันนี้ก็คือมันไม่เหลืองใช่สีชมพู
tint ข้างล่างก่อน tint นี้ base tint ก่อนนะคะสามห้าหนึ่ง
อืม
natural nude นะคะ
อืม
ตามด้วยอันนี้นะคะห้าห้าศูนย์ Tease นะคะแต่มันต้อง ombre มันต้องคือคือ
ห้าศูนย์ ทำไมเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อพี่พิมพ์เขาชอบ
ด้วยความแบบเพื่อความอยู่
สามอัน
layer
รอดเป็น ombre ตัวนี้เป็น
ค่ะ
อ่า
แบบเป็น base ชมพูเหมือนกันอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
อุ้ยหลายขั้นตอนมากพี่นี่
ใช่เพื่อหนึ่งหนึ่ง
เออ
ขั้นตอนเดียวจบ
ปากนี้จะเป็น Dolce Gabbana นะคะ Ruby สี่สิบคือยังเห็นสีอยู่เลยนี่
อืม
นี่นะคะอ่ะลง Dior ก่อนแบบ
มีใครมีกระจกไหม
เรียวๆ
มันก็จะอ่อนกว่าเมื่อกี้อ่ะมันจะดูชมพูกว่าเมื่อกี้มันแดงสด
อืม
แต่พี่ชอบแบบนี้อ่ะดูแบบ Secretary Kim ต้องชั่วโมงนี้ผลติดปาก
ใช่มันก็จะแบบ
คนโชยุ
อ๋อน้องพิมพ์เขาจะทำข้างใน
ใช่แล้วถ้าความ peak เบิ้ลแบบอยากจะ
อืม
อืมถ้าเราอยากเป็นน้องวอนยองนะคะเราต้องจบด้วย
กลอสเท่านั้น
gloss นะคะอันนี้ก็ของ Hourglass ชื่อสี Unreal นะคะจริงๆก็คือใช้ใช้อันนี้ก็ได้ใช้อันนี้ก็ได้สำหรับคนที่
Hourglass ก็เป็นออร์แกนิกนะ
อะไรอ่ะ
มีงบจำกัดแล้วทาแค่กลางกลางปากแบบ นี่
แต่มันต้องแต่งหน้าน้อยๆแบบนี้ไง
เฮ้ยนี่ไงดูดิเวอร์มากแบบปากใหญ่เหมือนไปเหมือนไปฉีดนะ
เออ คือมันต้องแต่งหน้าแบบเกาแบบเนี้ยคือถ้ามันมาฝ่อแล้วปากเนี้ยมันไม่ได้อ๋อ
ใช่ค่ะ 안녕하 세 요 วันยอง입니다
พี่ใช้ Sisley Nutritive
อื
Lip Balm ขี้ผึ้งนางพญาผึ้ง
ม ว้าวไม่อยาก
ตึบมากพี่บอกเลยคือทาตอนกลางคืนตื่นเช้ามาแปรงฟันอะตอนแปรงฟันน้ำยังติดอยู่บน
อ่าจริงจัง
ปากก็เลยเชื่อมั่นว่าแบบอ่ะโอเคเขาไม่ได้ overclaim จริงๆอันนี้ดีมากจริงๆ
ดูเลย
พลอยจริงๆก็เป็นนูดหมดเลยแล้วก็อันนี้เร็วๆแล้วกัน Hourglass ที่อยู่ในคลิปสอนแต่งหน้าก็เดี๋ยว swatch เร็วๆแปลว่ามันเหมาะกับผิวขาวอะ
อันนี้ที่พลอยสอนเราใช่แต่งหน้าไปดูคลิปได้นะ
เพราะว่าจริงๆหานูดยากมากแล้วมันเป็นนูดอมส้ม
อ่า
อ่
อ
ก็คือสวย
ืม
า
ทาอันเดียวอ่ะจริงๆจบไม่ได้ต้องเติมไม่ได้แบบซิดเกิน
อื
อีกอันนึงก็เอาแบบเร็วๆนะคะ
ม
Charlotte Tilbury ซึ่งมั่นใจว่าทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้ว Pillow Talk เขาเป็นแบบสีที่โด่งดังของเขา
เออใช่ใช่ใช่
อืมอืมอันนี้
อันนี้สวย
ก็จะเป็นนูดแบบอยู่นะ
ก็สวยจริง นูดแบบ universal เนาะ
เออเป็นแบบผิวขาวผิวแทนทาสวยหมด ก็คือลายสีนี้ของเขาคือสวย นูดอมชมพูหน่อยไอนี้ของ
ของเพียวนี่
Natasha Denona อันนี้ก็จะ
เออแต่ทุกสีของมันแน่นหมดเลยเนาะ
ใช่ คือคือพลอยจะเป็นสายฝอทุกอย่างมันจะตึบ มันจะไม่ได้เป็นความ tint มันก็เป็นนูดที่แบบอ่ะอันเดียวจบ
สวยมาก
อืม อันนี้ก็จะซิดลงมานิดนึงนะพลอยรู้สึกว่ามันจะมีความชมพูไปนิดนึงพลอยก็จะทา
เอ็นดู
Vatanika ข้างใน
ฮะ
อืมก็ ombre ไงแต่เป็น
ทาแค่ข้างใน
อ๋อคือทาแน่นแล้วก็ยังแน่นไป
ombre nude
ไม่พอรู้สึกว่าบางที
เรื่อยๆเหรอ
อ่า
แบบสีมันจะแป้งอ่ะ ก็จะทาแบบข้างในให้มันดูมีสีนิดนึง เพราะว่าบางทีถ่ายรูปออกมาแล้วหน้ามัน
อืม
ซีดพอเราขาว
ของพิมพ์ตัวสุดท้ายของวันนี้ของ Romand นะคะ Juicy Lasting Tint สีนี้คือ สิบสาม Eat Dotori แดงมาก เวลาเราใช้แดงที่เป็นแดงฝั่งฝรั่งอะมันจะติดฟ้าแล้วมันมันมันยาก
ใช่ปะ
แต่อันนี้เป็นแดงแบบ
แดงส้ม
เอเชียใช้ได้
อันนั้นคือมันแดงแต่ว่าเนื้อมันเบา
อืม
ทาข้างในเอ่อลิปนูดก็น่าจะสวย
ก็ได้ใช่ ก็คือเอามาพวกเทคนิค ombre อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้หรือถ้าทาทั้งปากก็ได้
อืมอ่าของพลอยอันสุดท้ายด้วยละกันของ Mac นะคะ สี Mull It Over มันก็จะเป็นนูดส้ม
สีนี้คือสีของน้องลิซ่านะรู้เปล่าเออ
จริงเหรออันนี้นูดส้ม จริงๆของพลอยมันดูคล้ายกันมาก จริงๆก็สวยหมด
อันสุดท้ายเพิ่งได้มาเดียดาเลียน้องนุ่นซื้อให้
ว่าแบบ เออเดียดาเลียดีนะเป็นวีแกนจริงๆ
ที่ลังชอบนะทาแก้ม
ถ้าเราแชร์ลิปสติกทั้งหมดอ่ะ มันจะใช้เวลาทั้งวัน
นี่มันเป็นแป้งเนี่ยทาแก้มแล้ว
<laughs> เราก็เลยต้องคัดมา
อ๋อมันเป็นเหมือน blush ใช่
ก็ทาเปลือกตาด้วย
cheek and lip cheek and
สี Tender แล้วก็มีอันนึง Teddy ชอบมากแล้วก็พกไว้เลยนะคะไว้ในรถยนต์หนึ่งแท่ง
อืม
อ่า
คือเกิดคับขันแบบ ต้องเติมหน้าเติมปากเดี๋ยวนั้นก็คือขอให้มีแล้วก็ไม่ไวต่อแสงคือมันไม่ละลายเพราะมันเป็นแป้งฉะนั้นทิ้งไว้ในรถได้
อืม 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 อ่าโอเค ก็ประมาณนี้ส่วนตัวในกระเป๋าก็จะพกประมาณสามแท่ง
ประมาณนี้
ฮะ
เออ
ก็ในกระเป๋าถืออ่ะ
ของพิมพ์ประมาณแบบแล้วแต่วันว่าวันนั้นทาอะไรก็จะพกอันนั้นออกไปอย่างนี้
ส่วนใหญ่จะทิ้งไว้ในกระเป๋าเลย
พี่พกวันละแท่ง
ก็คือชอบชอบทาลิปบนรถ
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้เป็นลิปสติกที่เราเอามาแนะนำกัน
เข้ามาหน่อย ใช่เหมือนเป็นลิปสติกกันตายอ่ะแบบทา
<laughs> เออ
เออ
ละรอด ทาละสวย
ใช่ก็คืออย่าลืมนะคะกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนรุ่นแล้วก็สีให้ใน description นะ
ใช่
ข้างล่าง
คะ
แล้วอยากรู้อะไรอีกบอกนะ
นี้นะคะ
แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
อืม
อยากรู้อะไรก็
ค่ะ
วันนี้ก็ลาแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมดูคลิปต่อไปของเรานะคะ
แล้วก็ถ่ายปกใหม่
เอายัง
ใส่ไม่ได้
โชยุใช้สีอะไรคะ
ค่ะวิธีการทาของพี่พิมพ์
แต่มันแดงแล้วอะตอนเนี้ย
แดงไปนิดนึงสิอ่ะลองดู
อ่ะไม่เป็นไรเช็ด อ้ายน้องโชยุ ว่าไงคะ
อ่ะ ดูแม่แม่ทาลิป
อ่ะ นี่นะคะอ่ะลง Dior ก่อน
เราไม่มีกระจกกันเลยอะ มีมีใครมีกระจกไหม
เรียวๆ